พี่
เป็นลูก
วันนี้เราถือโอกาส
เป็นเจ้า
เรียบร้อยหน่อยสิ
อะไรนะดีไม่อายเขาไง
เรียบร้อยหน่อย
มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
เป็นเจ้า
โดยเฉพาะผู้หนุ่มคนนี้ เจ้านั่งทำตาบ้องแบวมองลูกสาวข้าเจ้าชื่ออะไรคิดยังไงกับลูกสาวข้าหรือเปล่า
เออกระหม่อมฉันอัคนี ลูกชายท่านพ่ออัคเดช
ฮะ
ที่เคย ช่วยกันก่อสร้างชัยปุระขึ้นมากับพระองค์ท่านมาครั้งอดีตพระเจ้าค่ะ
ข้าจำได้ข้าจำได้
อันนั้นน้องกระหม่อมฉัน วายุเอ่อที่กระหม่อมฉัน
อืมวายุ
ไม่ยัง
มอง
เป็นเจ้าว่า
มอง ราชธิดาของพระองค์ท่าน
อย่างไร
กระหม่อมบอกตรงๆเลยอย่างลูกผู้ชายไม่อ้อมค้อม
อ้าว
กระหม่อม รัก วาลินพระเจ้าค่ะ
เจ้ารักลูกสาวข้าอย่างนั้นเหรอ
พระเจ้าค่ะ
รักลูกข้าและเจ้าเจ้าชู้หรือเปล่า
ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคย สะกดคำว่าเจ้าชู้เพราะว่าไม่เคยเจ้าชู้กับใครแม้แต่นิดเดียว
เจ้ากล้าสาบานนะ
สาบานถ้ากระหม่อมเจ้าชู้แม้แต่นิดขอให้พิพาทตายทั้งวงเอ้า
วาลิน เขารักเจ้าเจ้าเองก็แววตาไม่แพ้กัน รักเขาหรือเปล่าแล้วลูก
ลูกก็รักจะพ่อคิดซะว่าเป็นเวรกรรมของลูกก็แล้วกันนะจ๊ะ
<laughs> พ่อคิดว่าไม่ใช่เวรกรรมหรอกลูกมันน่าจะเป็นบุพเพสันนิวาส
จ้ะ
ถ้าเป็นเวรกรรมคงไม่หลุดมาคนที่สามแล้วลูกนะนะ เออ
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
และส่วนเจ้าล่ะฮะนาดี พี่เจ้าเนี่ยเขามีคู่สมบูรณ์แบบแล้วเจ้าเลิกซนเลิกกันกะโหลกหรือยังนะลูก
พ่อมันสวยขนาดเนี้ย มันต้องมีแฟนไหมพ่อ
มีแฟนแล้วเหรอ
ใช่
ไหนคนไหนบอกพ่อสิ
คนนี้
นี่
ด่าลิง
โอ้ย ดีนี่
แล้วนาทีนะลูก
หนูยังไม่อยากมีแฟน หนูยังทำไม่เป็น
เออ เออ
เอาละเอาละ ในเมื่อทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้ถือซะว่าเป็นวันดีก็แล้วกัน ท่านพี่ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านพี่ไม่ต้องไปลำบากที่ไหนแล้วนะ ท่านพี่มาปกครองนครร่วมกับเกล้ากระหม่อม ดีไหมพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของน้อง พี่จะไม่ขัดใจ ขอให้น้องครองแผ่นดินโดยธรรมและทศพิธราชธรรมนะน้อง
พระเจ้าค่ะ
ดีไหม
อยู่ด้วยกันนะแม่นะ
หมดเคราะห์หมดโศกสักทีนะลูกนะ